ตราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Minecraft อยู่เช่นเคยนะครับ ภายในวันนี้เนี่ยผมมาเล่นเกม Minecraft แต่ว่าพอดีผมต้องอัดหน้าจอด่ามันให้มันเรื่องเกี่ยวกับ Conduit Power ดาเวอร์ชัน Bedrock Edition ถ้าท่านผู้ชมก็อย่าลืมไป ดูนั้นนั้นทีนะครับอ่าเดี๋ยวอย่าก่อนอื่นนะผมจะไปสร้างโลกก่อนครับเพราะว่า พอดีเนี่ย พอดีผมไปสร้างโลกอื่นแต่ว่าผมสร้างโลกไม่ได้อ่ะต่อรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผู้ชม รอสักแป๊บหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมัน ถ้ามันรอจนอ่าเราผู้ชม ก็จะดีนะครับอ่าเดี๋ยวพ่อจะมาแหละอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันกดใส่เราเหมือนเดิมอ่าต่อไป ต่างก็แล้วแต่ท่านผู้ชม เอ่อ อ่ะ พอพอดีเปิดโลกมาก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ ก่อนอื่นตอนต้องสร้างแบบไหนก็ได้เอาบล็อกอันนี้ก็ได้นี่ก็บวกสามสิบสองบวกสี่แบบนี้ก็ได้แต่ว่าต้องสามสิบสองบวกสามสิบสอง บวกสามสิบสอง เท่ากับประมาณนี้สามสิบสองบวกสามสิบสองเนี่ยจะได้เท่ากับเป็นเอ่อ เก้าสิบหกบล็อก ต่อของ Conduit Power ครับเดี๋ยวขอ ออกเกมสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาทดลองกันว่ามันจะ work หรือไม่ work ครับถ้าผู้ชมก็งงว่า conduit เนี่ยมันใช้มันปืนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น ไฟใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่ครับมันคือมันคือ conduit ครับ เดี๋ยวผม รอหมดหมดสักแป๊บหนึ่งเพราะว่า ต่อผมจะเปิดให้เปิดที่โอ ต่อรอให้มันเอ่อต่อรอไปที่เสร็จก่อนครับ อืมก็จะดีนะเนี่ย แล้วก็ create new world คลิกเข้าไป แล้ว ถ้ามันรอทีนี้ครับ คลิกที่เอ่อผมต้องไป create ครับก็ normal เอา infinity จะเอาโลก infinity แล้วก็ใส่สีเอ่อ ocean waterman ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้เอ่อมีเอ่ออะไรนะทะเล เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมอยากเปิดโปรนะเชดนะครับ create ไปเลย แต่อย่าลืมนะผมอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า มาบักนิดหนึ่งนะผู้ชม เดี๋ยวให้มันรอสักนิดหนึ่งเราจะโอ้โหไมโครสองพันสิบเอ็ด ทุยอะไรก็นักหนาตั้งแต่ท่านผู้ชมเนี่ย โคตรจะ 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 มาเป็นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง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 แต่เขาบอกเขาบอกครับแต่ว่าขอไปไปด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมก็ให้มันโหลดก่อน อืม พออยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสาม ใช่ไหมก็จะไปเป็นบั๊กนิดนึง แต่ผมอยู่ที่เวอร์ชันผมอยู่ที่เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้ามันโหลดใหม่สักพักหนึ่งอ่ะ โอ้ยเจ็บมือ โอเค ถึงเวลาในการทำสร้าง Conduit Power นะครับ ซึ่ง Conduit Power เนี่ยมันเป็นแปลกๆชนิดหนึ่งใช่ไหมมันมันโอ้เหล็ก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 โอเคโอเคโอเค ก่อนอื่นอย่าลืมนะ เอาบล็อกอะไรก็ได้ Sea Lantern ก็ได้บล็อกอะไรเกี่ยวกับ ocean มันจะมันก็ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชม แต่ไม่ให้บล็อกเดียวมันครับโอเคไหมครับ เอาบล็อกเดียวก็ได้ เอาบล็อกหลายๆอันก็ได้ ก็แล้วแต่ครับ ส่วนผมก็เอาบล็อกหลายๆอันเนอะอ่ะ เออผมหา Conduit Power ไม่เจอก็จะเขียนว่า C O N มาทำมาจาก con นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์แป๊บ C โอเค มา C O N อืม ก็จะได้ conduit ครับ เออ เดี๋ยวนะโยนทำเพลืออืม ไปซะ อืม ก็จะดีจะตาย แล้วต่อไปครับอย่าลืมเอา Sea Lantern ด้วย เผื่อว่าจะมีแสงสว่างครับ เอ่อ Sea Lantern อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่เองก็เอาไปซะ อ่ะ ก่อนแน่แล้วครับ เดี๋ยวผมก็วางให้มันเป็นถาดก่อน โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้มันเป็นถาดก่อนนะผู้ชม เนี่ย ประมาณนี้ ซึ่ง อ๋อเดี๋ยว แล้วทีนี้เนี่ยให้วางอีกเว้นอีกหนึ่งบล็อก แล้วก็วาง conduit แล้วก็แล้วจะ ทุบบอกครับ แล้วก็เว้นอีก แล้วก็ วางวางอีกหนึ่งบล็อกอีกสองข้างเลย สูงประมาณนี้นะครับ ต้องไว้อีกหนึ่งบล็อกอีกนิดหนึ่งนะครับ เผื่อว่า Conduit Power มาทำงานนะครับ ต่อปุดสักนิดปึ้ม อ้าวเฮ้ยเฮ้ยวางผิดวางผิดเอ้ยไอเด้ย อืม ทีนี้ก็ทำได้เลยครับคำตอบก็คือได้หนึ่ง layer ใช่ไหมก็จะได้เออแล้วนะ หนึ่งจะได้สามสิบสองบล็อกครับ แต่ถ้าวางเพิ่มเติมเนี่ย จะต้องต้องจะต้องวาง แต่อย่าลืมนะ โอ้วางผิดอีกแล้วอ่า Conduit Power ทำไมอ่าโอเคทำงานเนี่ยอ่า เอา โอ้ยเล็กโอเคออกโอ้ย เดี๋ยวผมจะผมต้องเอาเปิดสี มันก็จะดีแล้วเนี่ยก็ทำมาเพื่อทำไม อ่า ประมาณนี้ แล้วทีนี้เนี่ยให้วางอะไร Sea Lantern ก็บล็อกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับ แล้วทีนี้ให้วางบล็อกอะไรก็ได้มาตามวาง แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งข้างๆอีกข้างหนึ่ง เป็นเป็นสองชั้นเขาเรียกว่าสอง layer อ่ะสอง layer ประมาณนี้ ก็สั้นสูงสูงครับเลยสาม layer อีกนิดนึงอย่าลืมเอาวันนี้มา ปิดเหมือนขั้นตอนที่นั้นครับ แต่ว่าต้องบอกต้องใช้ Sea Lantern บล็อกอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยว อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้เดี๋ยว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 โอเค โอเคเดี๋ยว เออโอเคขอ โอเคขอวางบล็อกตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวก็จะวางบล็อกตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็ผมมี sea lantern เลยเนาะ แต่วางวางอีกหนึ่งบล็อกแล้วก็ อีกหนึ่งอันนะครับไป ต่อไป sea lantern ปุ๊บ ท่านผู้ชมจะสังเกตไหมว่า Conduit เนี่ยมีตาพลึบขึ้นมาเพราะแสดงว่า heath of the Sea เนี่ยมันก็จะทำงานครับถ้าไปสมมติอะทุบบล็อก Conduit ต้องไม่ทำงาน ถ้าวางวางบล็อกตรงนี้แต่โอ๊ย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 ขอโทษขอโทษถ้าถ้าวางวางเต็มสุดเนี่ยก็จะเป็นเปิดตาประมาณนี้ อ่าท่านผู้ชมมีเสียงหรือเปล่าถ้าไม่มีเสียงไม่ดีถ้ามีเสียงก็ไม่ดี อืม ก็จะก็จะแบบโอ๊ยอะไรเนี่ยต้องจะต้องเอ่อขอเปิดมุมปั๊บก่อนโอเคโอเค audio เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะผมจะ อ่ะมันมีเอ่ออะไรนะสามวิธีด้วยกัน อันดับแรก หายใจใต้น้ำได้เดี๋ยวผมจะปรับโหมดอะไรนะ Survival ก่อนแต่ว่าอย่าว่าผมยังไม่ปรับก่อน ก่อนอื่นนะผมให้เป็นอะไรนะปรับไปเป็น Survival ก่อนแต่ว่าผมจะไม่กด เดี๋ยวเดี๋ยวเอามัน มัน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 โล เนาะเดี๋ยวต้องมันต้องต้องเป็นเสียงเท่านั้นนะครับอ่าต่อไปหนึ่ง สามารถหายใจในน้ำได้เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิดเออกดที่แชทเร็วฮะ อ่าผมอยู่โหมดอะไรนะ อยู่โหมด Creative ใช่ไหมมันสามารถเอ่อเปิดโหมด Peaceful ได้เดี๋ยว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  ก่อนอื่นผมเปิดโหมด Peaceful ก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะ monster มันฆ่าเราอีกแต่ขอจะไม่ใช่ไม่ใช่ปรับโหมด Peaceful ไปซะให้เรียบร้อยอ่าพอเผื่อว่าจะมี monster จะเกิดอีกอ่ะเดี๋ยว ขอเขียนเอ่อ survival แป๊บหนึ่ง ทับเดี๋ยวทับโอเค Game mode S กูว่าย่อจาก survival นี่ ปุ๊บ เราสักพัก ท่านผู้ชมได้เห็นจะเห็นหรือยังครับเห็นหลอด bubble หรือยังไม่มีครับแสดงว่าหายใจในน้ำได้ปกติเยี่ยมขั้นตอนที่สอง มันมี night vision สามารถจะมองเห็นไปได้ อย่างอื่นนะ ขั้นตอนที่สามครับ แถมไม่ใช่ก็จะมี night vision เนี่ยขั้นตอนที่สามมันก็ขุดเร็วครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาขุดใต้น้ำเนี่ย มันมันก็ขุดช้าใช่ไหมแต่คราวนี้ Conduit Power เนี่ยหัวใจแห่งท้องทะเลเนี่ย มันสามารถเพิ่มที่ให้ขุดให้เราครับเนี่ยผมกำลังจะขุดอยู่เนี่ย โอเคเดี๋ยวก็ผิดอืมเอาเดี๋ยวไม่มีแค่นี้ครับ มาสามารถจะต่อสู้กับ monster ได้ด้วย แต่ผมก่อนอื่นแต่ผมก็ปรับเป็น Creative ไปก่อน แล้วก็ผมเปิดนะ Normal Game Mode C เดี๋ยวมันมีเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมกดไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอโอเค โอเค C ย่อจาก Creative มา ถึงเวลาในการเอาเอามามีแค่นี้ครับ ก็ผมเปิดโหมดพี่พูสักแป๊บหนึ่งครับ เปิดโหมด normal อืม difficulty normal rainy rainy normal โอ้โหโห เดี๋ยวอุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ บอกทำเพื่ออะไร เออเฮ้ยตกใจหมดว่าเป็นใครเนี่ย เฮ้ย อย่างเช่นผมก็ลองเสก creeper ให้ดู อืม creeper ใต้น้ำ โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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  นี่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อุบไปซะ อืม อุบไป อืม อืม ก็เรียบร้อยดีนะ อืม ต่อไป spawn monster มันจะโจมตีให้เรา แต่ว่า creeper จะลอยไปไหนเนี่ย ไอ้สัส ขอโทษครับ answer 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 ขอถ้าผมคู่พูดคำหยาบแต่ขอโปรดอภัยให้เอ่อพี่ YouTube ไปด้วยแต่ผมต้องทำอะไรที่กั้นพี่อะไรนะพี่เขียว เออนะพี่อะไรนะ โอเคแต่ผมต้องป้องกันพี่เขียวที่ชื่อว่าอะไรนะ creeper creeper ผมเคยรู้จักตั้งแต่อายุเออประมาณ เก้าขวบมั้งโอเคผมเคย โอเคถึงเวลาเดี๋ยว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  เปิดในตาต่างก่อน เดี๋ยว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  แล้วก็อย่าลืมนะ ว่าเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ spawn โธ่เออ ก็ต้องเออให้เอียมันกวัก ชิบหายอืมก็วางไปซะ อืมก็กดบล็อกลงไป ชิบหายอืมก็ลง อืม ข้าโปรดอะไรขอโปรดอภัยด้วยครับเพราะว่าผมพูดคำหยาบบ่อยมาก โอ้ยชิบหายเดี๋ยวผมต้องทำยังไงดีเนี่ย เออเอาวาง creeper ไว้ตรงนี้ก็ได้แต่เผลอว่าจะมีอะไรอะไรนะ อ่า ดราวถูกที่เหยียบรอยแหละ ห้ามมันแปลว่า creeper เนี่ยนะถ้าห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตีสิบแปดนาทีเกือบจะข้ามไหมเนี่ย โอเค เออโอเคเดี๋ยวนะนี่มันคืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอเค มามา ผมไม่ทันได้ดูพี่ creeper เลยเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมันจะถูกกินไปเลยครับ อ่า Conduit Power เนี่ยอาจจะเป็นแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยครับแล้วอย่างอย่างเช่นอย่าลืมกดแชร์ไปด้วย